สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน วันนี้นะคะ เราก็จะมารู้จักกับสระอา แล้วหนิงเหล่าซือจะพาทุกคนไปร้องเพลงสระอาด้วยกัน ถ้านักเรียนพร้อมแล้ว ไปร้องกันเลยค่ะ
สวัสดีเธอจ้า มามาเรียนคำสระอา อาจะอยู่คู่พยัญชนะ ไม่ลดละเดินเคียงคู่ไป ป้าตาอา พา นาใช้สระอาทุกคำใช่ไหม ถ้าคำอามีตัวสะกดใส ออกเสียงไปให้แตกต่างพลัน ยากยายยาวยามนี้ดูให้ดีมีตัวสะกดนั้น หลังสระอาตามมาใกล้กันจำให้มันคำออกเสียงอา สวัสดีเธอจ้า มามาเรียนคำสระอา อาจะอยู่คู่พยัญชนะ ไม่ลดละเดินเคียงคู่ไป ป้าตาอา พา นาใช้สระอาทุกคำใช่ไหม ถ้าคำอามีตัวสะกดใส ออกเสียงไปให้แตกต่างพลัน ยากยายยาวยามนี้ดูให้ดีมีตัวสะกดนั้น หลังสระอาตามมาใกล้กันจำให้มันคำออกเสียงอา
เป็นยังไงบ้างคะนักเรียน อย่าลืมไปร้องแล้วก็ไปทบทวนบ่อยๆนะคะ เจอกันคลิปหน้า บ๊ายบาย